สวัสดีครับ สวัสดี ท่านผู้ชมทางช่อง YouTube ทุกท่านนะครับ สวัสดี ไปยัง FC ที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชายใหญ่รุ่งเรืองกิจนะครับผมกับวันนี้วันที่ 30 กันยานะครับ สวัสดีวันสิ้นเดือนครับผม วันนี้ก็อยู่กับเจ้า ติก้านะครับ หัวตึกนะครับ240 คันนี้รถลูกค้านะครับมาจาก จังหวัดลำพูนนะครับ เดินทางมาที่จังหวัดบุรีรัมย์นะเพื่อที่จะ มาดัดแปลงนะครับ เมื่อก่อนตอนมาเป็นรถ6ล้อนะครับรถ6ล้อ แล้วก็เป็นหัวเป็น รถ ไปรษณีย์นะครับ หัวสีแดงนะครับ ลูกค้าก็มากลับสีเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ สะอาดสะอาดนะครับสะอาด นี่เลยนะครับ แล้วก็ ให้ทางอู่เรานะครับ ดัดแปลงนะครับ ทำเป็นรถ10ล้อนะครับ นี่ครับ รถ10ล้อ ทำสีตู้ใหม่ทำสีหัวเก๋งใหม่นะครับ แล้วก็เปลี่ยน เป็นกระทะอลูมิเนียมนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ทำการเก็บงานเรียบร้อยนะครับทำบังโคลนราวข้างกันหมากันมอไซค์เรียบร้อยนะครับ นี่ระบบถุงลมยกนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม ตัวนี้ชุดยกนะครับ ชุดเพลาถุงลมเนี่ยนะครับ เป็นของนอกนะครับ ไม่ใช่เป็นของบ้านเรานะครับ เป็นของนอกใช้ถุงลม4ลูกนะครับ ใช้ถุงลม4ลูก แต่ผมจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ เมื่อก่อนรถตอนเป็น6ล้ออยู่มันวิ่ง มันโดดนะครับ มันโดด เพราะว่า ข้างหลังเป็นแหนบนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ ทาง มาเดิมๆครับ มันจะไม่มีโช้คนะครับ ผมก็ทำการ ครับ ติดตั้งโช้คให้ลูกค้าไปนะครับ นี่นะครับ สวยๆเนียนๆครับ เก็บสายลมเรียบร้อยครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น เพลาที่เราใส่เข้าไปใหม่นะครับ เห็นไหมครับ สวยๆเลยครับ เราใส่เข้าไปใหม่ มีเฟรมนะครับ มีบีสเตย์นะครับ ตัวนี้นะครับกันโคลงอย่างดีเลยนะครับ บีสเตย์ซับในเรียบร้อยนะครับ ดูครับท่านผู้ชม นี่นะครับ แผ่นซับด้านในเราซับเรียบร้อยนะครับ วีสเตย์ ถุงลม4ลูกนะครับ มีโช้คนะครับ เนียนๆเลยครับผม นี่นะครับสนใจก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 0849295537 นะครับ พร้อมด้วย เพิ่มนะครับ ถังลม อีก2ใบนะครับ เพราะว่า เราใช้งานเกี่ยวกับ ระบบเบรกเพิ่มขึ้นนะครับ มันก็จะสิ้นเปลืองลมเพิ่มขึ้นแล้วก็ ตัวถุงลมหลังอีกลูกหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็จะ เดินทางไปส่งลูกค้านะครับ ที่ลำพูนนะครับ ตอนเอามาลูกค้า ให้ คนขับขับมาส่งนะครับ แต่ตอนไปส่งเนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ เจโอนะครับขับไปส่งลูกค้านะครับ แล้วก็ มีรถอีกคันนะครับขับกลับ มาทำลักษณะเดียวกันอีกนะครับ เก็บสีเนียนๆเลยครับ ต้องขอบคุณไปยังอู่สีนะครับที่ ช่วยเรื่องของสีนะครับ อบอุ่นใจนะครับ แล้วก็ ทีมงานทุกคนนะครับทีมงานช่างนะครับ ช่าง เลื่อนช่วงล้อนะครับช่างระบบลมนะครับ ทุกคนนะครับไม่มีใครสามารถทำ อะไรได้คนเดียวนะครับเพราะฉะนั้นต้อง ร่วมแรงร่วมใจกันครับช่วยกันนะครับ งานถึงจะสำเร็จออกมาได้นะครับ สำหรับนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับที่สนใจนะครับเกี่ยวกับการทำระบบ ถุงลมยกนะครับก็สามารถโทรมาปรึกษาสอบถามได้นะครับ 0849295537 นะครับ ตัวนี้นะครับไม่เหมือน700นะครับเพราะว่า700เนี่ยครับมันจะมีระบบไฟเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ แต่ตัวนี้นะครับ ไม่มีระบบไฟนะครับ ยก โดยไม่ใช้ ไฟฟ้าควบคุมนะครับ แต่เหมือนเดิมครับระบบการทำงานนะครับ มันจะมี เซ็นเซอร์นะครับที่มาคอยตรวจจับ น้ำหนักนะครับ บรรทุกสินค้านะครับ ถ้ามีน้ำหนักเพิ่มขึ้นนะครับถุงลมเราก็จะสูบลมเพิ่มขึ้นนะครับ หรือว่า เอาสินค้าออกเอาของออกนะครับ เมื่อรถมีน้ำหนักเบานะครับ ลมเขาก็จะปล่อยออกอัตโนมัตินะครับ มันจะไม่ดัน เพลาขับให้ลอยนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ถ้าเป็นลักษณะใช้ regulator ตั้งเอานะครับ เวลา ตอนที่รถหนักนะครับ มันก็จะใช้งานได้ดีครับ พอรถเบาเนี่ยครับ เพลาลุกตามตัวหลังเนี่ยครับ มันจะดันเยอะนะครับทำให้เพลาคู่หน้าเนี่ยลอยนะครับ แล้วก็ท้ายก็จะโด่งนะครับ ตอนนี้เราทำมีระบบเซ็นเซอร์ <coughs> ขาเซ็นเซอร์นะครับ เสริมแหนบให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับคันนี้นะครับ ไปใช้งานได้เลยนะครับ เจอทักได้นะครับ ลำพูนครับผม โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีครับ